สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อเพราะว่าบ่ได้มาเฮ็ดขนมเนาะบ่ต้องอธิบายหยังหลายก็คือสิฟังเข้าใจกันอยู่ มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักพริกสิมาเปลี่ยนกระถางบักพริก เพราะว่ากะได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ต้นบักพริกกะค่อนข้างใหญ่พอสมควร กะอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายค่ะมีกระถาง ใส่ถุงมือจักหน่อยสิได้บ่ต้องล้าง หลายเนาะ ก็สิมีอันนี้จ้ะเป็น ขี้ดินเนาะอยู่นี่เพราะว่า โตเฮาเนี่ยบ่มีที่ จะปลูกเทิงระเบียงแล้วก็ปลูกในกระถางก็คือว่าบ่มีขี้ดินก็เลยต้องซื้อขี้ดินมา แล้วก็มีปุ๋ย อันนี้ก็เป็นปุ๋ยสำหรับมะเขือเทศเนาะก็ใส่พริกก็ได้ อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยชีวภาพเขาอัดเม็ดมาเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาฮองกระถางนิดหน่อย กะปลูกแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ เป็นอย่างครับลูก อุ้ยเดี๋ยวได้ไปเอาถุงก่อน เอาวันนี้มาต่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกกันสิเอา อุ้ย
กินข้าวดังตุ๊บ กินข้าวดังตุ๊บ กินข้าวดังตุ๊บ
ใส่ขี้ดินลงไปก่อนจักหน่อย ปุ๋ยมันสิได้บ่ ไหลหนี ครับผมไม่อย่างลูก มันก็จะใส่ประมาณช้อนหนึ่งเนาะใส่ลงไป ครับผม ขั้นต่อไปก็เป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะประมาณ1ช้อนคือกัน แล้วก็ผสมไปหม่องก้นหน่อยหน่อยนึง ให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วก็เติมขี้ดิน ที่เหลือลงไปเลย แต่ที่จริงอันขี้ดินอันนี้เด้อค่ะมันมี สารอาหารมาให้แล้วเรียบร้อยแหละแต่ว่า เขาก็เลยใส่ไว้ตรงก้น เพราะว่าอีกประมาณ2 เดือน3 เดือนเนี่ย ฮากมันก็จะ เดินลงไปจนถึงก้น ของกระถางแล้วบัดนี้ จนถึงฮอดมื้อนั้นปุ๋ยมันก็คงจะบ่ค่อยมีแล้วเนาะสารอาหารมันคงจะบ่ค่อยเหลือแล้ว เราก็เลยต้อง พยายาม ไม่ตกลูก ส่วนตักมันนั่นได้ ลูกไซอยู่ในขอบ อันนี้มาเบิ่งกระถางนี่เลย นี่กระถางนี่สองต้นนะคะ บางกระถางก็จะปลูกสองต้น บางกระถางก็จะปลูกต้นเดียวเนาะ แต่ว่าอันนี้ลงมาเป็นสองต้นแล้วตั้งแต่แรกก็เลยจะใส่สองต้น ใส่สองต้นก็บ่เป็นหยังค่ะ งามคือกัน เพราะว่าปลูกมาทุกปีกะ ส่วนใหญ่ใส่กระถางละสองต้นนี่ล่ะ เห็นบ้านใดเนาะเพิ่นมีสวนเราอิจฉาเพิ่นแฮงอยากมี เพราะว่าเป็นคนมักปลูกผักปลูกต้นไม้ของกินเนาะ ปลูกผักสวนครัว ขนาดบ่มีหม่องปลูกปานใดก็คงปลูกกับกระถางคือเก่า แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ครับผม เว้าอิหยังอะลูก แม่ฟังบ่เข้าใจ แม่ปลูกผักครับ เรียบร้อยหนึ่งต้น เอาไปเลย
เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่า ปลูกกระถางจังซี่ แล้วบัดนี้ปลูกบ่หลายมันสิคุ้มบ่ค่าที่ดิน ค่าอันลงทุนลงแรงว่าซั่น สิได้กินพริกบ่ อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะ เพราะว่าอันที่ปลูกเนี่ย คือความสุขล้วนๆ แม่นบ่เป็นหน่วยกะมีความสุขคือเก่า เพราะว่าเป็นคนมักปลูกต้นไม้ เวลาเห็นพริกออกดอกออกหน่วยอย่างมีแฮง มีความสุข เสียเงินหลายปานใดก็บ่ว่า เพราะว่ามักแฮง อยากปลูก ครับ ยังลูก อันใดลูก ไหน อ๋อ ยีราฟเด้ลูก ยีราฟของฟ้านี่เด้ โซเฟียตัวนั้นลูก
เสร็จแล้วอีกหนึ่งต้น โอ้ย ยังงามเลยบักพริกปีนี้ นี่เด้อค่ะ ก็คือเอามาตั้งไว้ข้างนอกแล้ว อันนี้ที่ว่าเราเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้แล้วเนาะ ก็รอเบิ่งพัฒนาการว่าเพิ่นสิงามปานใด อันนี้เฮ็ดมื้อนี้ได้ประมาณสอง สี่ หกกระถางเนาะ อันนี้ที่เหลือยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดต่อ เพราะว่าขี้ดินเบิดค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมื้อใดเฮ็ดแล้วเรียบร้อย สิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ